กำลังเดิน ไต่ความชันขึ้น สันเขานะครับ จะไปเขาอีด่างใหญ่กันนะฮะ ใบไม้ทับถมกันหนาเลยนะฮะ คนนำคนนำทางนะ เดินไปก็ ฟันทางไป ตามกันมาติดๆนะครับ โอ้ ทันให้ได้เลยเนาะพี่ ชุดหลังนะครับ เป็ก เบียร์เต๋า ฟุกครับ พี่หลัง กำลังตามกันมา เอาแสงสว่างอยู่ข้างหน้า แป๊บเดียวก็ถึงสันเขาแล้ว ที่นี่มีเขาเรียกอะไรครับ สมุนไพรเนาะ สมุนไพรพื้นบ้าน เราเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะฮะ ที่เดินขึ้นมาที่เขาอีด่างใหญ่ ที่ บ้านไอกาเปาะ ตำบล ภูเขาทองอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาส นะ ลองใกล้แนวต้นเขา ไปไงครับ ฮะ ขึ้นไปทางไหนครับนี้นะฮะ โอเค